สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มีผ้าถุงสวยๆนะคะ มาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ รายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ พอที่จะได้ใช้จ่ายกับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ เมื่อวานตอนเย็นก็ได้ไปให้อาหารน้องหมาจรนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ ก็ได้ไปอีกนะคะ แล้วก็น้องก็วิ่งเข้ามาอย่างหิวเหมือนเดิมนะคะ หิวเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เห็นน้อง อ่า จริงๆน้องเขาจะมีทั้งหมดสามตัวนะ สี่ตัวกับตัวสีขาวๆตัวเป็นพี่นะคะ ปรากฏว่าวันนี้ไม่เห็นตัวลายขาวดำนะคะ น้องตัวลายขาวดำไม่เจอนะคะ เจอตัวใหม่มานะคะ ตัวเล็กๆสีดำ สีเทาๆนะคะ สองตัวค่ะ อ่า รีบวิ่งมานะคะ เห็นรถแม่น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเมื่อคืนนะคะ เดินทางไปค่ะ เมื่อคืนนี้เดินทางไปตอนค่ำนะคะ แล้วคราวนี้ตอนเช้ามาก็กลับมาบ้านแล้วก็ อ่า มาดูแลเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ อ่า ดูแลเด็กๆ ดูแลน้องหมาอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดในกรงของเด็กๆนะคะ ในกรงใหญ่ แล้วก็ของน้องบุญ อ่า น้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ ก็ได้เอาน้อง อันนี้คลิปเมื่อวานนะคะ เอาน้องออกมาเล่นตอนเย็นนะคะ เอาน้องออกมาเล่นค่ะ ผ่อนคลายนะคะ แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้ออกมาอยู่ในกรงใหญ่ กรงใหญ่เหมือนเดิมค่ะ อ่า น้องก็จะได้ไปรับวัคซีนวันนี้นะคะ น่าจะเป็นตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นหลังจากที่แม่น้อยได้เคลียร์อะไรหลายๆอย่างเสร็จก่อนนะคะ แม่น้อยก็จะเข้าไปพาน้องไปรับวัคซีนนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า น้องก็พากันเล่นนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า ยังให้เล่นอยู่นะคะ ยังให้เล่นอยู่นะคะ อ่า สักหน่อยเนอะล่ะค่ะ ถึงจะเอาเข้าไปไว้ในกรงผ้านะคะ ไว้ในกรงผ้าจะได้นอนไม่มียุงกัดนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนกลางวันก็เล่นในกรง อ่า เหล็กก่อนนะคะ อ่า พอถึงเวลากินอาหารหรือพักผ่อนนี้นะคะ แม่น้อยก็อาจจะไปไว้ในกรงผ้านะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ยังตกอยู่ แม่น้อยก็หามุมที่ไม่ได้ยินเสียงฝนนะคะ เข้ามาทำคลิปอยู่ในรถนะคะ <laughs> เพราะว่าฝนตกเสียงดังนะคะ แล้วก็มีเสียงอะไรอีกเยอะแยะนะคะ นะคะ เด็กๆก็ได้เล่นกันนะคะ ส่วนพี่ๆก็ได้พักผ่อนกันแล้วค่ะ ได้กินอาหาร อ่า พักผ่อนกันแล้วนะคะ ตอนเย็นก็มีหน้าที่ไปให้อาหารน้องหมาจรเหมือนเดิมค่ะ น้องหมาจรเหมือนเดิมค่ะ อ่า แม่น้อยก็ยังคงอยากได้ อ่า อ่าอาหารน้องหมาจรแมวจรเหมือนเดิมนะคะทรายแมวเหมือนเดิมนะคะท่านใดจะเมตตาเด็กๆได้นะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ ได้โปรดเมตตาเด็กๆด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ แม่น้อยก็ได้เป็นสะพานบุญค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกค่ะก็ได้แต่ขายผ้าถุงนะคะโพสต์ขายผ้าถุงค่ะรับจ้างที่อื่นก็ยังคงไปไม่ได้นะคะเพราะว่า ฝนตกนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกอ่ะฝนตกบ่อยมากเลยนะคะ ไม่มีใครเขารับจ้างเลยมาจ้างเลยนะคะนะคะ ตอนนี้ก็ให้เด็กๆเล่นกันก่อนนะคะ เล่นเหนื่อยๆก็จะได้กินนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายนะคะ ยายก็ยังคงทอผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงของยายตอนนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกเขาเขาเรียกว่าเครือหูกนะคะเครือหูกจะเป็นพื้นสีดำนะคะแล้วเราก็จะไปหาลายมาตัดใส่นะคะตอนนี้ก็จะเป็นลายขาวดำรูปหัวใจแล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งแม่น้อยจำไม่ได้นะคะว่ามันชื่อว่าลายอะไรนะคะอ่ายายพันพันเข้าไปแล้วนะคะ อ่าส่วน คิดว่าจะเอาถ้าท่านใดอยากให้ทำสีไหนก็สามารถบอกได้นะคะอย่างจะเอาสีฟ้าสีส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะต้องจะต้องได้ซื้อในที่แบบสี่เมตรขึ้นอย่างนี้นะคะเพราะว่า อ่าส่วนมากจะชอบสีอ่าน้ำเงินอ่าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยนะคะสีน้ำเงินก็จะสีน้ำเงินสีดำก็จะขายในราคา อ่าสองเมตรนะคะสองเมตรได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีที่เราสั่งนะคะนอกเหนือจาก สองสีนี้แล้วก็จะขายในที่อ่าสี่เมตรขึ้นอย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นสีที่อ่า ทำขึ้นมาแล้วคนส่วนมากแถวบ้านจะไม่ค่อยนิยมนะคะ จะไม่ค่อยนิยมก็เลยต้องถ้าท่านใดสนใจสีไหนก็สามารถบอกได้นะคะแต่ว่าจะขายในสี่เมตรขึ้นนะคะสี่เมตรขึ้นแต่ราคาก็ไม่ได้ต่างจากสีอ่า สีกรมกับสีดำนะคะก็จะไม่ต่างกันนะคะ เนี่ยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะช่วงนี้ก็ขายผ้าถุงก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีฝนโปรยปลายอยู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ